โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน challenge ใช้ผลไฟจนไปถึงเลเวล เลเวล เจ็ดศูนย์ศูนย์เลยนะทุกคน ไม่รู้ไปคิดคอนเทนต์นี้ได้ไงแล้วอะมาเล่นเนื้อนี้กว่า อันดับแรกเรากินผลไฟมาแล้ว แล้วเรามีเลเวล <laughs> ผมเผลอตอน ผมไม่ได้ใช้ดีมัน เนื่องจากผลไฟนี่เป็น ผล โลเกีย ผมก็เลยไม่โดน skill ของไอ้พวก นี้นะ แต่ผมว่าผมจะ หนึ่งเลยผมเนี่ยเก็บ skill skill สุดท้ายให้ได้ก่อน นั่นคือ skill F ทำให้ผม ไอ้วอนไอ้วอน ขอโทษแล้วกันนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟเดี๋ยวนะ ผมจะฟาร์มจนให้เป็น ให้เลเวลผมถึงสิบจะได้บินได้ ซึ่ง ผลไฟเป็นผลที่โกงมากเลยนะใช่ไหม แต่ว่าคุณทำตื่นได้ เออเนี่ยครับมันก็จะเป็น skill บินแบบนี้ แล้วเราไปกันต่อ เต้นเต้นเต้น เต้น เออผมล่วงด้วยล่วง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  เรามาพักอยู่ก่อนนี้แป๊บนึงไปไป เรากินผลไฟจากในคลังเอง คลังเนี่ยในคลัง item อ่ะเออผมกินเองกินได้เลยเพราะผมอยากใช้ผลไฟ ผมคิดว่าผลไฟเป็นผลที่ดี แต่ว่าโนผล ผลที่ เขาเรียกผลอะไรนะ ผลโน โรเกียเนี่ยมันไม่สามารถใช้กับ สิ่งคนที่เป็นมีฮาคิได้ เช่นคนนี้ครับเช่น คนเช่นมอนในเกาะเอ่อตรงนู้นนะครับเออเกาะนั้นนะครับ มันจะมีเป็นฮาคิ มันจะเป็นมันจะมีฮาคิดำๆนี่เคลือบเคลือบมือแบบเนี้ย เออแล้วมันก็จะต่อยเราแบบโดนได้เราก็เลย เช่นนั้นคือเรานะ แล้วเราก็โดนต่อย ตุ้มๆแล้วเราก็จะตายเลยถ้าเกิดว่า ไม่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผลโลเกียถ้าเกิดว่าผลโลเกียมันก็จะโดนอยู่ดี ผลไฟเป็นผลที่เวลาตื่นแล้วดีนะ ผมชอบเลยแหละผมไปเห็นเขา อันนี้มา นี่เราต้องใช้เราต้องใช้ ต้องใช้เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยจำไม่ได้แม็กแม็กมาเอาไม่ใช่แม็กมา ผมจำไม่ได้มันคืออะไรแล้ว ดำดำเคลือบนะครับ แต่ละตัวในเกาะแม็กมาแทบ มันแทบเมียมันแทบจะเมียเป็นอันนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็กดล็อกแค่สอง skill ครับและมีแค่ skill เดียวที่เป็น skill เอ่อ มันก็เลยยังยากอยู่ครับ กับการฟาร์ม เลเวล มารวมกันดี เอ้ย เรากดล็อก skill วันตอนนี้เราก็ได้สกดเอ้ยกดล็อก skill ที่ สองมาแล้วนะครับเป็น skill ที่สามมาแล้วครับ ชื่อว่า เบอร์ออนิ่ง นะ สายอะไรไม่รู้สายสาย มันก็จะเป็นการที่เรายิงหมัดไฟ หมัดลูกไฟออกไป ซึ่งนั่นเจ๋งมาก แต่ผลไฟเป็นผลที่ผมคิดว่าดีครับ ดีมาก มัดไฟยังยืด Fire Bullet คืออะไรวะ ผมไม่รู้ fire เออ โอนช่วยมันไป ผมชอบเกมเป็นแบบเนี้ยผมเกมผมมันชอบค้างแล้วมันก็แล้วผมก็จะตาย ไม่รู้เป็นอะไรนักหนา แล้วก็ยิงหมัดไฟลงไปแล้วเราก็ยิงนี่ไป แล้วตอนนี้เราก็จะสะกดเอ้ยกดล็อกสะกดคืออะไรว่าสะกด สะกดคำแบบเนี้ย กดล็อก skill สี่ หรือ skill ที่สี่ มาแล้วนะทุกคน จะเป็นการที่เรา เหมือน ใช้ไฟมาใส่ตรงมือสองข้างแล้วก็ตูม โอเคงั้นไปฟาร์มกันต่อ เฮ้ยทุกคน เวลาเรา เวลาเรากินผลใหม่ที่เรายังไม่ได้เขาเรียกอะไร ยังไม่ได้อันนี้เลยอะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ฟาร์ม mastery สัก mastery เดียวอ่ะเออ เอาอันนี้ทำยังไงนี่ เออเอามา เอามาให้หมดไปเนี่ย เออเออ แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนมันหาย นี่ผมต้องทำอะไร ไม่มาแล้วโอ้ยเป็นไรวะ มาอยู่มามา skill C เลย skill C skill X skill X โอ้ยมันหายไปตัวไหน โอ้ยมันลงไปทำไม อืม ตัวนี้มันจะลงไปมา แล้วอีกตัวหนึ่งหาย โอ้ยแล้วผม เดินไม่ได้วะ ลงไปโอ้ยมันลงไป โอ้ย อย่างนั้นก็ออกมาได้แล้ว บอกก่อนผมไม่ อืม มามา อีกตัวหนึ่งมันจะ reset ตอนไหนมันจะเซตมันจะอันนี้ตอนไหน รออยู่นั่นนี่ เร็วๆรีบรีดิว เออ แล้วมันไม่มา แล้วมันไม่มาทำไมมันไม่มาวะ มันก็ไม่โดนเดี๋ยว อืม มามา Sixty seven ไอ้ได้มาเนาะ เดี๋ยวมันยังไม่รีบ ลูกมันเหมือนเป็นทอร์นาโดครับ ทำไมมัน ทำไมฟาร์มข้างบนมัน มันดูแย่นะ ฟาร์มข้างล่างเนี่ย เพราะว่าฟาร์มข้างล่างดีกว่า มันกวนเลย ข้างบนเนี่ยกวนเลย ผมว่า skill skill Z skill Z มัน หรือ skill C ไม่ C คือคือกับ C สดโอ้ย ว่า skill Z มัน ต้องระวังครับมันยิงช้า แต่มันไม่ ไม่ไม่ stun ศัตรู แต่ยังไงผมก็ว่าผลนี้เป็นผลที่ดี ไม่ทำไมฟาร์มยากจังเลย
ใช่ ทำไมเปลี่ยนชุด
เอาตายอีกแล้วอ้าว โอ้ยโอ้ย
ไม่เปลี่ยนชุดแล้วลูก
เป็นไรตายเนี่ย
ทำไมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไปแล้ว
ตูม
ฉี่แล้วยัง ฉี่แล้วยัง
ตูม
ฮะ ไปฉี่ก่อนไป
โดนระเบิด เอาเอาเอา
จิ๋วมันจะเน่านะ
โอ้ย มาตู้มไหมอ่ะ หกเจ็ด อยากให้ skill ผลไฟมัน rework มันจะได้ตีลองมันจะได้ลองตีธรรมดาแล้ว ถ้าก็ผลไฟตีธรรมดาได้มันจะดีมากเลย ผมไปสุ่มผลนั้น โดนบิด ผมกินผลไฟไปเรื่อยทุกคน เฮ้ยผลเกิดผล dark เจอผลเกิดทุกคน ผมมีอยู่แล้วฮะ แย่เลยทุกคน เก็บไว้เออใส่ตัวไว้ก่อนดีกว่า จะได้ให้จะได้มีคนเอาเพราะฉันจะได้เอาให้คน แล้วฉันก็เดี๋ยวฉัน ฉันก็จะไปสุ่มผลแล้ว น่าจริงทุกคนน่าจะถามว่าจะสุ่มไปทำไม ผมจะทำ เดี๋ยวพอขึ้นโลกสองไปใช่ไหมผมก็จะ เลือกเลยว่า จะใช้ผลอะไรในการ อันนี้ การเล่นโลกสองว่า โอ้ยผลบากี้ โอ้สองอันคู่กัน นี่แอบไว้ด้วยนะแอบไว้ด้วยกันสีม่วงเหมือนกันเลย โอ้ยสีม่วงเหมือนกันเลย วางเลย <laughs> คลิปนี้สั้นๆนะทุกคน ไปละไปละ ทุกคน ไปแล้วเด้อ